คลิปนี้นะครับจะพามาชมที่ดิน สำหรับสร้างบ้านสวนนะครับแปลงนี้ อยู่ในเขตพื้นที่บ้านหนองสะแกหมู่ที่เก้านะครับ ตำบลด่านจากอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมา ครับสวัสดีครับ พบกับผมและทีมงานขายที่ดินโดยภาคิน รัตนะนะครับ คลิปนี้นะครับจะพามาชมที่ดิน สำหรับสร้างบ้านสวนนะครับแปลงนี้ อยู่ในเขตพื้นที่บ้านหนองสะแกหมู่ที่เก้านะครับ ตำบลด่านจากอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมา แปลงนี้นะครับจะเป็นที่ดินที่เจ้าของได้มีการถมไว้บางส่วน มีสระน้ำนะครับอยู่ด้านหน้า เนื้อที่ประมาณห้าสิบตารางวานะครับ ไฟฟ้าประปามีพร้อมเลยนะครับอยู่หน้าแปลงที่ดินเรียบร้อยแล้วนะครับ หน้ากว้างติดถนนทางด้านทิศเหนือนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบห้าเมตรนะครับ จากจุดที่ผมยืนอยู่บริเวณนี้นะครับ ตามแนวต้นกล้วยนะครับ ที่ดินจะคล้ายๆรูปสามเหลี่ยม หน้ากว้างนะครับ ยาวติดถนนสาธารณะ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเมตรนะครับทางด้านทิศเหนือ ด้านนี้นะครับจะเป็นทางด้านทิศตะวันออกนะครับ ยาวตามแนวต้นกล้วยแนวคันนาตรงไปหนึ่งร้อยสิบเมตร จุดนี้นะครับจะมี ที่พักร้อนนะครับ สังกะสีนะครับ บริเวณนี้เจ้าของจะรื้อออกให้ทั้งหมดนะครับจะรื้อออกทั้งหมด อาจจะขายเฉพาะที่โล่งๆนะครับสำหรับ ทำบ้านสวนนะครับจะให้ชมพื้นที่บริเวณรอบๆนะครับหลังจากนั้นแล้ว อาจจะพาเดินชมแนวเขตที่ดินแต่ละด้านนะครับ ถนนหน้าแปลงที่ดินนะครับ จะเป็นถนนคอนกรีตนะครับมาสิ้นสุดบริเวณ แนวเขตด้านหน้าของเราพอดีนะครับ ถนนกว้างประมาณ สี่เมตรห้าสิบ นะครับ ทางเชื่อมระหว่างหมู่บ้านนะครับถัดจากคอนกรีตไปก็จะเป็นหินคลุกลักษณะแบบนี้นะครับ ถมดินไว้แล้วนะครับไม่มีประวัติน้ำท่วมนะครับอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเล หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เมตรนะครับนี่นะฮะจะเป็น แปลงของเรา ไฟฟ้าประปานะครับ ต่อเข้ามาได้เลยนะครับมีเพื่อนบ้าน เหมาะสำหรับ เก็บไว้ทำบ้านสวนนะครับมาสร้างบ้านได้เลยนะครับแปลงนี้อยู่ห่างจากถนนลาดยาง เส้นหลักนะครับเส้นเชื่อมระหว่างอำเภอโนนสูงไปอำเภอโนนไทย ห่างจากนี้ไปนะครับประมาณ สองจุดเจ็ด กิโลเมตรนะครับ นี่นะฮะตรงนี้ก็จะเป็น สระน้ำนะครับลูกเล็กๆนะครับจะให้ชมสระน้ำก่อน หลังจากนั้นแล้วจะพาเดินไปชมแนวเขต อีกด้านหนึ่งนะครับ สระน้ำจะมีลักษณะแบบนี้นะครับ ปล่อยปลาเลี้ยงปลาได้เลยนะครับด้านหลังก็จะเป็นที่นานะครับ นี่นะฮะ นี่นะฮะจะเป็น พื้นที่ภายในแปลงที่ดินของเรานะครับ หน้าค่อนข้างกว้างนะครับหน้ากว้างถึงหนึ่งร้อยสี่สิบห้าเมตรเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินชม บริเวณที่เป็นที่นานะครับ สำหรับส่วนที่เป็นที่นานะครับก็จะอยู่ต่ำกว่าถนนประมาณ ไม่เกินหนึ่งเมตรนะครับ พื้นที่บริเวณรอบๆก็จะเป็นที่ไร่และที่นานะครับของเราจะอยู่ติดกับ หมู่บ้านเลยนะครับ มาสร้างบ้านทำไร่นาสวนผสมทำโคกหนองนาได้นะครับขุดสระเลี้ยงปลาได้นะครับ เกือบสามไร่ครึ่งนะครับเป็นโฉนดครุฑแดงไม่ติดภาระนะครับสามไร่ หนึ่งงานเก้าสิบตารางวา เจ้าของตั้งราคาไว้อยู่ที่ แปดแสนบาทนะครับ นี่นะจะเป็นถนนหน้าแปลงที่ดินนะครับยังอยู่หน้าแปลงที่ดินของเราอยู่นะครับเนื่องจากแปลงนี้ มี หน้าแปลงค่อนข้างกว้างนะครับ ติดถนน ค่อนข้างกว้างเลยนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบห้าเมตรนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณ สามแยกนะครับ ของเราจะอยู่ เป็นที่นาแปลงนี้นะครับ ห่างจากตัวอำเภอโนนไทยนะครับมาประมาณ เจ็ดกิโลเมตรนะครับ ถนนลาดยางเส้นหลัก เส้นเชื่อมโนนสูงโนนไทย ทางหลวงชนบทหมายเลขหกศูนย์หนึ่งเก้านะครับอยู่ห่างจากนี้ไป สองจุดเจ็ด กิโลเมตรแค่นั้นเองนะครับของเราจะ เลี้ยวเข้ามานะครับบริเวณฝั่งตรงกันข้ามกับซุ้มประตู วัดตะเคราะห์นะครับ อยู่ฝั่งตรงกันข้ามกับวัดตะเคราะห์นะครับเข้ามาอีก สองจุดเจ็ด กิโลเมตรนะครับ ลักษณะของดินก็จะเป็นดินร่วนนะครับเป็นดินร่วนเหมาะสำหรับทำการเกษตร ปลูกพืชผักนะครับปลูกต้นไม้นะครับได้ทั้งหมดเลยนะครับ แปลงนี้หน้ากว้างนะครับนำมาจัดล็อกแบ่งขาย ก็ได้นะครับรูปแปลงที่ดิน จะเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้ากว้างนะครับจัดล็อกแบ่งขายต่อได้เลยนะครับแปลงนี้ ขายยกแปลงนะครับในราคา แปดแสน บาทแค่นั้นเองนะครับใครที่สนใจสามารถที่จะกดเข้าดูพิกัดนะครับเดินทางมาดูแปลงที่ดินได้นะครับแอดไลน์เข้ามา ทาง ไอ ดี ไลน์นะครับแอดภาคินเก้าเก้าเก้านะครับ ขอดูเอกสารสิทธิ์ของที่ดินแปลงนี้ได้นะครับอยู่ห่างจากตัวเมืองโคราชนะครับประมาณยี่สิบแปดกิโลเมตร ห่างจากกรุงเทพมหานครนะครับก็ประมาณสองร้อยหกสิบห้ากิโลเมตรแค่นั้นเอง เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับแปลงนี้มีข้อดี ไฟฟ้าประปาเพื่อนบ้านพร้อมนะครับอยู่ใกล้กับโลตัสใหญ่ของโนนไทย ประมาณเจ็ดกิโลเมตรนะครับห่างจากตัวเมืองโคราชไม่ถึงสามสิบกิโลนะครับประมาณยี่สิบแปดกิโลเมตรแค่นั้นเอง จากเซ็นทรัลนครราชสีมานะครับ คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามช่อง YouTube ของเรา ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีครับ